สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนแม่มดน้อยมองว่านะคะในช่วงเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะมีโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามาแต่ก็เหมือนกับทุกขลาภนั่นแหละนะคะได้มาก็อาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปบางคนได้มาซึ่งมรดกตกทอดนะคะแต่ก็จะต้องสูญเสียใครบางคนอันเป็นที่รักนะคะหรือว่าเพื่อนๆอีกบางส่วนได้มานะคะซึ่งเงินก้อนใหญ่นะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่มีเหตุที่จะต้องนำเงินก้อนนั้นไปเคลียร์ภาระหนี้สินเก่าๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆอีกบางส่วนนั้นนะคะได้มาซึ่งเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ก็นะคะจะต้องแลกมากับการที่เรานั้นจำเป็นจะต้องนะคะขายทรัพย์สินส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างของเราไปไพ่ Ace of Cups กับไพ่ Ace of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะได้รับโอกาสจากจักรวาลได้มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการงานแม้กระทั่งในเรื่องของความรักถ้าใครที่ว่างงานมานานนะคะประมาณในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเพื่อนๆมีโอกาสได้งานใหม่แล้วงานนี้เป็นงานที่ดีด้วยเป็นงานที่ท้าทายความสามารถเราเป็นงานที่ถูกโฉลกตามดวงชะตาของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีโอกาสที่ดีและความสำเร็จในอนาคตนะคะแต่เราอาจจะไปเจอคู่แข่งคนที่มีความสามารถมีฝีมือสูสีแล้วก็เท่าเทียมกันกับเรานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนโสด Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์มีโอกาสได้พบรักที่ถูกใจบางคนน่ะนะคะจับจ่ายเงินก้อนโตนะคะไปกับการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่ Death ขึ้นมาหมายเลขสามสิบห้าขึ้นมาสิบดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าใครที่ทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายในช่วงเดือนนี้นะคะก็มีความสำเร็จนะคะไพ่ Death นะคะแล้วก็ไพ่สิบดาบจะให้โชคสำหรับคนที่นะคะทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความสูญเสียความตายนะคะอย่างเช่นบริษัทประกันภัยบริษัทประกันชีวิตนะคะแพทย์พยาบาลเกี่ยวข้องกับทางด้านของเคมีภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิงเวชสำอางนะคะเกี่ยวข้องกับทางด้านของธุรกิจที่นะคะบำบัดรักษาอย่างเช่นนะคะนวดแผนไทยการฝังเข็มรวมถึงในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ค้าขายของเก่า ของรีไซเคิลของมือสองทั้งหลายแม่มดน้อยมองว่านะคะมีความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำห้าคทาขึ้นมาหลายๆคนมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติมจากเจ้านายก็ได้นะคะห้าคทาเนี่ยระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งภายในที่ทำงานนะคะกับเจ้านายนะคะกับเพื่อนร่วมงานเกิดจากปัญหาทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางคนมีนะคะความรู้สึกกดดันภายในที่ทำงานนะคะ สิบดาบนะคะแล้วไพ่เดทขึ้นมานะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ของแม่มดน้อยบางส่วนอดทนอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะความกดดันภายในที่ทำงานมานานจนมาถึงเดือนนี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทนแล้วแหละนะคะอาจจะทำให้เพื่อนๆบางส่วนตัดสินใจออกจากงานกระทันหันนะคะแต่เพื่อนๆจะได้งานใหม่นะคะที่ดีกว่าเดิมนะคะประมาณในช่วงปลายเดือนมิถุนายนการเงินนั้นแม่มดน้อยบอกแล้วนะคะว่ามีโอกาสที่ดีทางด้านของการเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามานะคะแต่ก็จะต้องมีเหตุที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปดังนั้นในเรื่องของการเงินนะคะจะคล่องมากกว่าเดิมแต่อยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ พยายามวางแผนนะคะในเรื่องของการเงินในระยะยาวให้ดีอาจจะมีเหตุที่จะต้องจับจ่ายเงินก้อนใหญ่นะคะไปกับในเรื่องของปัญหาสุขภาพการซ่อมแซมนะคะข้าวของที่พังทลายเสียหายซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่าบางคนน่ะอาจจะซื้อบ้านใหม่นะคะซื้อรถใหม่ในช่วงเดือนนี้ก็ได้การเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามให้มากนะคะไพ่เจ็ดคทาขึ้นมาเนี่ยถ้าใครที่ทำในเรื่องของการวิ่งเต้นการสอบชิงทุนการเสนอราคานะคะไพ่ใบนี้คือตัวแทนของความสำเร็จนะคะแต่จะต้องแลกมานะคะด้วยความมุ่งมั่นพยายามด้วยการเดินทางนั้นเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะคะระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนให้ดีไพ่ Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ยในช่วงเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะค่อนข้างจะใจร้อนวู่วามนะคะความใจร้อนความวู่วามความบุ่มบ่ามของเราเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดนะคะสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะคะ ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังด้วยนะบางคนใจร้อนแล้วก็ขับรถเร็วด้วยนะคะ Knight of Swords เข้ามาเนี่ยระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะกับคนรอบข้างนะคะที่เกิดจากความใจร้อนความวู่วามความบุ่มบ่ามของเรานี่แหละนะคะในเรื่องของสุขภาพเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะคะระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันรวมถึงในเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะกล้ามเนื้ออักเสบออฟฟิศซินโดรมนะคะกระดูกทับเส้นถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์พอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลที่อยากจะแนะนำในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะให้แวะไปมูลนิธินะคะบริจาคโลงศพผ้าขาวห่อศพให้กับศพที่ไร้ญาติก็ได้นะคะหรือว่า อาจจะใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะบริจาคปัจจัยส่วนหนึ่งซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลหรือว่าจะบริจาคโลหิตก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาจริงๆการสร้างบุญสร้างกุศลโดยง่ายที่สุดก็คือการเจริญภาวนานี่แหละนะคะเมื่อสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางสัมมาอาชีพสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมถึงตัวของเราเองด้วยบุญกุศลนั้นจะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะให้มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงเดือนมิถุนายนนะคะระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะกับคนในครอบครัวกับตัวคู่ครองนะคะอันมาจากทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะชนวนสำคัญนั้นก็มาจากในเรื่องของการเงินนั่นแหละรวมถึงนะคะระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันของคนในครอบครัวบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะการสูญเสียการจากไปของญาติสนิทมิตรสหายก็ได้นะคะแต่คำว่าชีวิตคู่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนอดกลั้นค่อนข้างมากโดยเฉพาะถ้าใครที่มีคู่ครองนะคะที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันอังคารนะคะหรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะดูเหมือนว่าคู่ครองนะคะอาจจะไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่อารมณ์ร้อนนะคะ Knight of Swords เป็นตัวแทนของคนพูดจาขวานผ่าซากนะคะคำพูดคำจาของเขาอาจจะทำให้คนในครอบครัวเสียใจอยู่บ่อยๆนะคะลักษณะของ Knight of Swords เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ดื้อเป็นคนรั้นมั่นใจในตัวเองมากเชื่อมั่นในตัวเองสูงเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะคู่ครองนะคะอาจจะค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนแล้วก็อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนอดกลั้นให้มากระมัดระวังในเรื่องของความรุนแรงทางด้านของการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยแต่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ของแม่มดน้อยบางส่วนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันบางคนน่ะตัดสินใจยุติปัญหาชีวิตคู่ที่มันเรื้อรังมานานแยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกับเราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันสามารถไปต่อกันได้แต่มาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะที่เราต้องยอมรับความจริงแล้วว่าเราไม่สามารถยื้อความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้อีกต่อไปนะคะก็คืนอิสระให้แก่กันและกันให้ต่างฝ่ายต่างก็กลับไปนะคะใช้ชีวิตในรูปแบบที่แต่ละคนต้องการนะคะในเรื่องของคำว่านะคะ ชีวิตคู่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะแม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหา อยู่แล้วนะคะ แต่ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย ถ้าใครที่ได้ตัดสินใจแยกตัวเองออกมานะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ไพ่ Ace of Pentacles น่ะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ ไพ่ Ace of Cups ก็เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นด้วยนะคะ จักรวาลจะมอบโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ให้มีโอกาสนะคะ ก้าวเดินไปสู่เส้นทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ ได้พบนะคะ ชีวิตใหม่ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ได้พบนะคะ ใครบางคนที่เรามีความรู้สึกว่านะคะ เขาทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ โอกาสนะคะ พบรักครั้งใหม่นั้นมีอยู่ในอนาคตการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นั้นนะคะ จะต้องบอกว่าสดใสมากกว่าเดิมด้วย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ การมีปากเสียงกับคนรัก รวมถึงการพลัดพรากจากคนอันเป็นที่รักด้วยนะคะ แต่บางคู่ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีปัญหากันหรอก แต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าย้ายงานนะคะ ทำให้มีเหตุที่จะต้องห่างๆกันไปนั่นเองนะคะ แต่คู่รักบางคู่ในเรื่องของรายได้ แล้วก็การเงินเนี่ยจะเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ หลายๆคนจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนรักเหมือนกับตัวเราไม่ได้รับการเอาใจใส่ ใส่ใจจากคนรักเท่าที่ควรจะเป็น ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกเหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกก็ไม่น่าแปลกใจหรอก เพราะไพ่แทนตัวบุคคลเขาหันหลังให้กับเรา เหมือนกับตัวคนรักในช่วงเดือนนี้เขากำลังโฟกัสอยู่ที่บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้โฟกัสอยู่ที่ตัวเรานะคะ ในเรื่องของความรักก็จะต้องเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางให้มากๆนะคะ Knight of Swords นะเป็นตัวแทนของคนที่ค่อนข้างจะดื้อนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมาก มั่นใจในตัวเองสูง ไม่ค่อยจะฟังใครด้วยนะคะ บางคนน่ะมีคนรักที่พูดจาขวานผ่าซากนะคะ พูดจาตรงไปตรงมามากเกินไปนะ อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ กับคำพูด แล้วก็การกระทำของเขาอยู่บ่อยๆ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครมีนะคะคนรักในลักษณะแบบที่แม่มดน้อยบอกเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาได้ด้วย เราไม่สามารถควบคุมเขาได้นะคะ การที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ไปกันตลอดรอดฝั่งก็นะคะ จะต้องยอมรับนะคะ ข้อแตกต่างของกันและกันให้ได้แล้วแหละนะคะ ไพ่เจ็ดคทาขึ้นมา Mace และ Effort ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามค่อนข้างมากนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ กับคนคนนี้นะคะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ Past Life Relationship นะคะ เป็นตัวแทนของคนในอดีตชาติที่ย้อนกลับเข้ามา ถ้าถามว่าคนที่เรากำลังคบอยู่นั้นนะคะ เป็นเนื้อคู่หรือเปล่า เป็นคู่นะคะ แต่เป็นคู่ในอดีตชาติที่ย้อนกลับเข้ามา การมาของคนผู้นี้น่ะ จะทำให้เราเรียนรู้มุมมองความรักทั้งสองด้าน เขาอาจจะนำมานะคะ ซึ่งความสุขใจ อย่างมากที่สุดให้กับตัวเราก็ได้แต่ในทางกลับกันเขาอาจจะทำให้เราเจ็บปวดใจมากที่สุดก็ได้นะคะ Past life relationship เนี่ยคือคนที่มีสายใยที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะถ้าบอกว่าเป็นคู่กรรมได้ไหมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนคนในอดีตชาตินะบางครั้งก็มานะคะในลักษณะของความสัมพันธ์แบบคู่กรรมก็ได้นะคะลักษณะความสัมพันธ์แบบคู่กรรมเราสามารถเช็คง่ายๆเลยคือการที่เวลาที่เราคบกันนะความสัมพันธ์จะทำให้เรานะคะทุกข์ใจมากกว่าสุขใจการได้เจอความสัมพันธ์ในลักษณะคู่กรรมก็เพื่อเป็นการเรียนรู้ชดใช้แล้วก็สะสางหนี้กรรมซึ่งกันและกันแต่การได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้จะทำให้เราเรียนรู้และก็เติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะแต่แม่ว่าน้อยมองว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์อีกบางส่วนของแม่ว่าน้อยอาจจะตัดสินใจยุติปัญหาความรักที่มันเรื้อรังมานานเหมือนตัวเราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะเราเราไม่สามารถพยายามได้อีกต่อไปแล้วเหมือนกับเรานั้นพยายามอยู่ฝ่ายเดียวจนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับแล้วว่าเราทั้งคู่นั้นไม่สามารถ ไปต่อกันได้อีกแล้วนะคะอาจจะทำให้เพื่อนๆบางส่วนตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไปแล้วแม่มน้อยอยากจะบอกว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นนะคะล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญไม่ว่าใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเราหรือว่าใครก็ตามที่ต้องเดินออกจากชีวิตเราไปถ้าใครนะคะที่กำลังทุกข์ใจเพราะความรักนะคะแม่มน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้าที่ของจักรวาลเถอะถ้าคนที่เขาจากไปนั้นเขาเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆประมาณในช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะก็จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีก็จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันนะคะเคลียร์สะสางปัญหาเก่าๆแล้วก็คืนดีกันในที่สุดแต่ถ้าคนที่เขาจากไปน่ะนะคะเป็นแค่คู่ผ่านคู่กรรมนะคะเพื่อนๆจะได้รับโอกาสใหม่ๆจากจักรวาลให้เพื่อนๆนั้นได้เริ่มต้นใหม่นะคะได้พบรักครั้งใหม่และต้องบอกว่านะคะความรักครั้งใหม่นั้นสดใสกว่าเดิมด้วยนะคะการมาของคนใหม่ๆนั้นนะจะต้องบอกว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคู่อธิษฐานของเราด้วยนะบางครั้งเราอาจจะต้องขอบคุณการจากลาของใครบางคนก็ได้ สำหรับคนโสดนะคะลองอธิษฐานกับจักรวาลดูซินะคะว่าคนรักแบบไหนที่ตัวเรานั้นปรารถนาที่จะพานพบ calling your soulmate ขึ้นมาเนี่ยนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์มีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่อธิษฐานไพ่ Ace of Cups เนี่ยนะคะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะมีความหมายถึงรักแรกพบนะคะการได้เจอคนรักที่ถูกใจนะคะ past life relationship สิบดาบแล้วก็ไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยแต่คนคนนี้น่ะนะคะเป็นคนที่เคยมีนะคะบุญกรรมสัมพันธ์กับเรามาก่อนนะคะภพชาติผูกพันทำให้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกนะคะการพบกันนั้นต่างฝ่ายก็ต่างมีความรู้สึกประทับใจซึ่งกันและกันแต่คนคนนี้น่ะอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายบางคนพบรักต่างวัยหรือว่าพบรักกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะไพ่เดทแล้วก็ไพ่สิบดาบยังมีความหมายหนึ่งหมายถึงรักทางไกลแล้วก็รักออนไลน์ก็ได้นะคะแต่ในเรื่องของความรักอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ค่อยเป็นค่อยไปเพื่อนๆอาจจะไปเจอคู่แข่งนะไพ่เจ็ดคทาเนี่ยนะคะแต่ในเรื่องของความรักน่ะจักรวาลเข้าข้างเราแม่มนุษย์มองว่านะคะคนที่เราแอบชอบคนนั้นน่ะเขามีใจที่ตรงกันกับเรา Make the effort ขึ้นมาหมายถึงนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะจะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามเจ็ดคาถาขึ้นมาถ้าใครที่เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะไม่ชอบออกไปข้างนอกในช่วงเดือนนี้ลองแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะให้โอกาสตัวเองนะคะได้ไปยังสถานที่ที่ทำให้เรานั้นมีโอกาสได้พบรักนะคะ Make the effort ขึ้นมาถึงแม้ว่าจักรวาลน่ะมอบโอกาสให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ได้พบรักแต่ถ้าตัวเราไม่กระตือรือร้นนะคะเราก็จะมีโอกาสพบรักค่อนข้างยากนะดังนั้นนะคะแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะให้โอกาสตัวเองนะคะไปงานสังสรรค์ไปทานข้าวกับเพื่อนบ้างนะคะไปงานเลี้ยง ไปงานปาร์ตี้บ้างก็ได้ทำให้เพื่อนๆนั้นมีโอกาสนะคะได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ของแม่มดน้อยคนไหนไปแอบรักแอบชอบใครสักคนเข้าแล้วไม่กล้าบอกเจ็ดคาถา Make the effort ขึ้นมาจักรวาลบอกว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกได้แม่มดน้อยมองว่านะคะคนที่เราแอบรักแอบชอบเขามีใจที่ตรงกันกับเรานะคะแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความกล้าความพยายามให้มากนะคะถึงแม้ว่าเรามีคู่แข่งก็จริงนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วจักรวาลเข้าข้างเพื่อนๆนะคะไพ่ห้าคาถาขึ้นมาเนี่ยบางคนมีโอกาสได้พบรักในที่ทำงานหรือว่าไปตกหลุมรักนะคะกับเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้นะคะคนคนนี้จะโดดเด่นไปนะคะทางคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันอังคารนะคะวันเสาร์หรือว่าเป็นชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูก็ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ